เหตุการณ์สำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินนะคะ ในวันที่ 1 มกราคม 2567 3 เหรียญนะคะ ในบางท่านบางรายนะคะ อาจจะมีการนะคะเซ็นสัญญานะคะ หรือมีข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับคู่ค้า หรืออาจจะเป็นครอบครัวหรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีพูดคุยทำการตกลงอะไรกันบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ ขอคำแนะนำค่ะให้กับชาวธาตุดิน สองถ้วย คำแนะนำก็คือให้ใช้ความรักนะคะ ให้ใช้ความรัก ไม่ว่าจะมีใครก็ตามนะคะ ที่จะมาพูดคุยตกลงกับคุณเรื่องเงินในวันนี้นะคะ วันที่1เนี่ย เป็นวันปีใหม่นะ ก็เป็นการขอให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความสิ้นเอหานะคะ เท่าที่เราคิดว่าจะให้ได้นะคะ ถ้าอย่างเช่น ถ้าใครจะมายืมเงินเราหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเราอาจจะกลับไปเยี่ยมญาติเยี่ยมบ้านอะไรที่บ้านเกิดเมืองนอนหรืออะไร แล้วเจอญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงในวัยเด็กหรืออะไรก็ตามนะคะ คนที่คุณรู้จักอะไรอย่างเงี้ย มาพูดคุยเรื่องยืมเงินนะคะ เพราะมันเป็นการทำข้อตกลงเนาะ 3 เหรียญ ขอยืมเงิน ขอกู้เงินหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ขอให้คุณให้เท่าที่จำนวนที่คุณให้ได้นะคะ แล้วคุณคิดว่าถ้าไม่ได้คืนแล้วคุณไม่เสียใจนะคะ ประมาณนั้นนะ เนี่ย 2ถ้วย ให้ด้วยความรัก ให้เพราะความรักนะคะ อย่างเช่นถ้าเขาขอยืมเงินคุณ 3,000 แต่คุณคิดว่าถ้าเขาไม่คืน คุณสามารถที่จะให้ได้ 500 อะไรเงี้ย คุณก็ให้ยืม 500 แทน ถ้าเกิดว่าเขาไม่คืน เราก็จะได้ไม่เสียใจแล้วไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ